มานี้ สอง สาม ไป หนึ่ง สองเลย หนึ่ง สอง สาม เยี่ยม หนึ่ง ไม่ได้ มือตั้งอยู่ที่ไหน เมื่อกี้เราจับเราอยู่นี่ใช่ไหม ใช่ไหม อะไรก็แล้วแต่มันต้องมาจากการเริ่มต้นลูก ถ้าเราสลับเรามือแบบนี้ ครูให้มือกลับนี้ ถ้าไม่กลับนี้จะโดนอะไร เขาต่อยมามันจะโดนใช่ไหม ทำไม
ทิศข้างล่างมันก็รอนะ รอ รอ
หนึ่ง สอง สาม ไป มา มา ห้า ห้า โอ้ เดี๋ยวเราคุยก่อน นายบอกทำไม่ได้ไง นายบอกไม่มีความมั่นใจไง ต้องทำได้ พี่แม่ทำเยี่ยมเลย เอามา เร็ว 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 ยืนดีๆ ยืนดีๆ เอา เอาไป เอา หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 มา